สวัสดีครับ วันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์อกครุฑ เป็นพระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เป็น พระสมเด็จที่มีตาวัดประทับอยู่ด้านหลังนะฮะ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกครุฑก็มี หลายแม่พิมพ์ ที่ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ แม่พิมพ์นี้ก็เป็นหนึ่งในแม่พิมพ์ ที่ถูกนำมาบรรจุอยู่ใน เจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เอกลักษณ์สำคัญนะเราดูจากใบหูนะใบหูค่อนข้างจะยาวนะครับ แล้วก็ วงแขนตีโค้งนะฮะลำตัวก็ไม่ใหญ่มากนะฮะการนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็เส้นซุ้มก็เล็กบางนะครับเชื่อมติดกับฐานสุดท้าย องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นนะฮะก็คือเส้นซุ้มมีการ เซตตัวชัดเจนนะครับ ตามพื้นก็มีรอยแตกนะครับ มีลักษณะของพื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตามขอบตามมุมก็มีรอยปีรอยแยกนะฮะ ขี้กรุก็เกาะติดบางส่วนนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ สีของน้ำหมึกเป็นลักษณะออกเป็นสีแดงม่วงนะครับ ความเก่าทำให้มีสีที่เจือจางลงนะฮะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนในบรรทัดนะฮะมีเว้ามีโค้ง นะฮะ ตามขอบตามมุมก็มีปูนงอกขึ้นมา พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พิมพ์อกครุฑนี่นะครับ ผู้ที่ทำอาชีพราชการนิยมนำมาบูชาติดตัวนะฮะเพราะว่าครุฑ เป็นพาหนะของพระราชานะครับเป็นพาหนะของพระนารายณ์ซึ่งพระราชา ก็เป็นตัวแทนของเทพนะก็คือพระนารายณ์นะครับ เชื่อกันว่า ได้บูชาติดตัวแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ตรงขอบก็มีรอยปีรอยแยกมีขี้กุลงไปฝังติดนะฮะ ด้านใน ตามลักษณะของพิมพ์ ก็จะ ไม่สูงมากนะฮะ แต่เส้นสายต่างๆก็ยังพอมองเห็นชัดนะครับ โดยเฉพาะรูปทางซ้ายนะฮะ เหลี่ยมมุม ที่ถ่ายทำให้เราเห็นชัดเจนในเส้นสายต่างๆนะครับ เราจะสังเกต เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ หัวใจสำคัญในการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็คือ อันดับแรก ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระ ที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับ 2. สังเกตดูความเก่านะฮะ 3. สังเกตดู เนื้อหามวลสาร นะ ส่วนตำหนิพิมพ์ทรงนะฮะ ก็เป็นอันดับสุดท้าย นะ โดยเฉพาะเส้นโน้นเส้นนี้ที่เราเคยเห็นในหนังสือที่เขาชี้ตำหนิกันนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะเพราะว่าแต่ละองค์จะมีปูนงอกขึ้นมาแตกต่างกันไป การเก็บต่างที่กัน ทำให้ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูองค์พระที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ภาพนี้เป็น ด้านหลังนะฮะสังเกตดูผิวจะมีความสูงความต่ำนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมึกนะฮะ เวลาเราถ่ายดูใกล้ๆเป็นลักษณะออกทางสีแดงม่วงนะฮะ ที่มีสีคล้ำๆแบบนี้แสดงว่าปั๊มทับขี้กุนะครับ ตามขอบตามมุมก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ตำแหน่งนี้เราจะเห็นว่ามีขี้กุเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีสารพัดชนิดที่ลงไปเกาะจับติดผสมปนเปกับปูนที่งอกขึ้นมาเกาะไว้นะครับ มีความงดงามเป็นธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็รอยแตกตามธรรมชาติ อันนี้เป็นสีขาวๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นมวลสารหรือเปล่านะครับ ตามขอบตามมุมด้านบนนะฮะ ก็มีการงอกของปูนมีรอยแตก พื้นผิวมีสูงมีต่ำนะครับ ด้านหน้านะฮะเส้นซุ้มฝั่งซ้ายนะฮะ เส้นสาย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ รอยแตกในองค์พระก็ปรากฏให้เห็น มีขี้กุลงไปฝังเกาะติด อันนี้ก็เส้นซุ้มฝั่งซ้ายนะฮะ ตรงพื้นผิวด้านในก็มีลักษณะของ ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตรงขอบนะฮะด้านนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจน ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงขอบด้านนอกนะฮะ ตามขอบตามมุม เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของฐานนะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำเห็นชัดเจนว่ามีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการงอกของปูนนะครับ หลุมที่แตกก็มีที่กุลงไปฝังเกาะติดนะครับ นี่ขี้กุก็สารพัดชนิดที่ลงไปเกาะจับติดนะครับ อันนี้เป็นหัวฐาน ล่างสุด ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เห็นผิวแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ รอยแตกต่างๆก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็น หน้าตักนะฮะ เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร อันนี้เป็นฝั่งหัวเข่าฝั่งขวามือนะครับ อันนี้เป็นวงแขนนะฮะแล้วก็ ลำตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ลำตัวก็ค่อนข้างจะเล็กนะฮะ คล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าอกนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงหัวไหล่ อันนี้เป็นลักษณะของใบหน้านะฮะ แล้วก็มีพระเกศพระรัศมียาวขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะของใบหูสองข้างอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณพระพักตร์หรือใบหน้าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะฮะ มีรอยแตกซึ่งเกิดจาก ธรรมชาติของ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เห็นลักษณะแบบนี้ก็โอเคแล้วนะฮะถือว่าเป็นพระที่ ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามหลักธรรมชาติวิทยานะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะฮะ มาดูตรง ใบหน้าก่อนนะครับ ไล่ขึ้นไปก็เป็นบริเวณ พระเกศ แล้วก็พระกันนะครับ ข้างบนเป็นเส้นซุ้มนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ พื้นผิวส่วนมากจะมีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ มีทั้งรอยแตก ตามธรรมชาตินะฮะ ในรอยแตกต่างๆก็มี ขี้กุลงไปฝังตัวอยู่นะครับ ผิวเป็นผิวหางกระเบนนะฮะซึ่งเกิดจากการงอกของปูน บริเวณด้านนอกนะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน เห็นพระที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะตามขอบตามมุมด้านนอกอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระแท้แล้วนะฮะเพราะว่า มันมีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เราไล่ไปดูฝั่งซ้ายมือบ้างนะว่าเป็นยังไงบ้าง บริเวณตามขอบตามมุมด้านนอกก็เช่นเดียวกันฮะ มีความเป็นธรรมชาติสูง ส่วนด้านในก็มีลักษณะ ของปูนที่งอกขึ้นมา เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตามรอยแตกรอยแยกก็เป็นธรรมชาตินะฮะ เส้นซุ้มก็ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นว่า พื้นผิวจะมีขี้กุเกาะจับติดค่อนข้างเยอะๆนะครับ แล้วก็มีปูนงอกมาผสมมาเกาะติดไว้ น้ำหมึก สีสันก็เจือจางลงนะฮะเนื่องจากความเก่า พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะฮะ ก็ถือว่า มีที่มาที่ไปนะฮะเนื่องจาก ด้านหลังขององค์พระจะปั๊มตา เจดีย์นะ ปั๊มตาวัดใหม่อมตรสไว้นะครับ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็น ว่าค่อนข้างจะโอเค ความเก่าโอเค เวลาหยดน้ำยาเช็คอายุก็โอเค ก็ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการที่จะ ศึกษาครอบครองนะครับ บางครั้ง เรามาเล่นพระกุเก่า ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกุเก่าจริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ากุเก่านี้ บางครั้งไม่มีที่กุเลยนะครับ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คผิวแผ่นไซส์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยา ลงไปแล้วนะฮะ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิว แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะฮะ ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ พระที่ทำด้วยเรซินพระที่อายุไม่ถึง น้ำยาก็ ไม่เกาะบนพื้นผิวนะครับ ฟองอากาศก็ไม่มีนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ก็หยดลงไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะฮะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิว แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อผ้า เป็น ปูนเปลือกหอยนะครับซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ ตอนนี้เรามา ด้านหน้ากันต่อนะฮะหลังจากถ่ายรูปเสร็จ แล้วก็ เช็ดน้ำยาออกนะครับ มาดูเส้นสายส่วนที่สูงกันบ้างนะฮะก็คือพวก ใบหน้าหน้าอก พวกฐานต่างๆนะครับ ใบหน้าก็ดูง่ายนะองค์นี้นะฮะเพราะว่ามีการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีรอยแตกนะครับ เอาองค์อื่นมาเทียบก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นเราจะมาชี้ว่า พระแท้ต้องมีรอยแตกตรงนี้ต้องมีก้อนตรงอย่างนี้ตรงนี้ ก็ถือว่าไม่ใช่นะฮะเพราะว่า พระสมเด็จ ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าอกนะฮะ วงแขนก็ค่อนข้างจะเล็กนะฮะตีโค้งนะครับ ตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ เนื้อจะเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้นะฮะซึ่งเกิดจากการงอกของปูนนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังหรือพระสมเด็จ บรรจุที่อื่น ก็ไม่เหมือนพระสมเด็จ ที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันนะครับ บริเวณหน้าตักนี้ก็มองเห็นไม่ชัดนะฮะเพราะว่า มีปูนงอกขึ้นมา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจน ฐานที่สอง นะฮะก็มองลำบาก เดี๋ยวนี้ ก็มีเซียนใหญ่ๆนะฮะ พูดถึงเรื่องการดูพระต่างๆอย่างเช่นการดูพระเหรียญนะฮะก็ให้ดู ในเรื่องของพื้นฐาน ดูความเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่ดูตำหนิ ติ่งเซียนต่างๆในแบบสมัยก่อนนะครับ ก็เปลี่ยน วิธีที่จะมาศึกษากันแล้วนะฮะ ถ้าคุณดูตำหนิต่างๆเนี่ยคุณจะไม่ได้พระแท้นะฮะเพราะว่า เหรียญปั๊ม แตกต่างกันสัก5เหรียญ10เหรียญ ก็มีตำหนิเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ อีกครั้ง พระที่ใช้หรือไม่ใช้ก็แตกต่างกันอีกนะครับ แต่เราดูพื้นฐาน ดูแรงกระแทกของการปั๊ม ดูรัศมีของกระแสโลหะ นะฮะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้พระแท้ๆ มาครอบครองนะครับ อันนี้เป็นรอยแตกตรง ซอกแขนนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์หกครุฑนะฮะกรุใหม่บางขุนพรหม ก็เป็นที่นิยมชมชอบของ ผู้ที่ทำอาชีพราชการนะฮะ เพราะว่า จะส่งเสริมให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ เส้นสายก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะดูแล้วก็ถือว่าเป็นพระ อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจริงๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ